สร้างบ้านคนเดียวคลิปที่ แปดสิบหก วันพุธ ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ทำเรือน แรมรอน ตอนที่ สิบสาม ตามที่ เล่าไว้ในคลิป ก่อนๆว่า โครงการนี้ เรียกให้ คนทั่วไปเข้าใจว่า สร้างบ้านคนเดียว คือมีคนสร้าง อยู่แค่คนเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏ อยู่ในคลิปนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แรงงานของคนคนเดียว ที่ ก่อหล่อบล็อกซีเมนต์ทีละก้อน ขนหินขนกระเบื้อง ทีละก้อนทีละแผ่น มาวางจัดเรียง ส่วนอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่น มันก็มีอยู่บ้างที่ ลูกหลานที่อยู่ข้างๆ ซึ่งเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง เขานึกสนุกมีน้ำใจ ก็ มาช่วย ด้วย อย่างเช่น ตอนที่ อาจารย์ตะวัน มา นอนท้ายรถ เริ่มทำแคมป์ครั้งแรก พวกเขาก็มาช่วย มุงหลังคาสังกะสีกับเอากระเบื้องเก่าๆ มาแอ้มเป็นฝาแคมป์ให้ เพียงแค่สองอย่างนี้คือ มุงหลังคาสังกะสีกับเอากระเบื้องเก่ามาแอ้มเป็นฝาแคมป์ให้ นั่นคือ รอย เรี่ยวแรงแห่งน้ำใจ ของ ลูกหลานที่เป็นช่างรับเหมาก่อสร้างอยู่ข้างๆ เขามาช่วย แม้แต่แคมป์นั้น โครงสร้างของแคมป์คือ การเอาเศษไม้ มาตอกมาตีไว้ ก็เป็น แรงงานของคนคนเดียว คือนายตะวันนั่นเอง นี่คือที่บอกว่าสร้างบ้านคนเดียว ส่วน โดย เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆนั่น ผู้สร้าง เรียกกับใจตัวเองว่า สร้างบ้านโดยไม่มีคนสร้าง ซึ่งคนทั่วไปก็คงจะ ฟังแล้วไม่เข้าใจ แต่ถ้าใคร เข้าถึงแก่นแท้ของปรมัตถสัจธรรม เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ในชั้นที่เป็นแก่น เรื่อง สุญญตาความว่าง อนัตตาความหาตัวตนมิได้ อย่างนี้บ้างก็จะเข้าใจว่าการ สร้างบ้านโดยไม่มีคนสร้างนั้น มันหมายถึงอย่างไร ก็คือที่แท้แล้ว โครงการนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ คำว่าวางไว เหมือนกันกับที่ได้ก่อตั้งมูลนิธิสุตวานมาคืนแผ่นดินให้ป่าไว้ เป็นลมหายใจให้แก่มวลมนุษย์และสรรพสัตว์ นั่นชั้นใด คือเกี่ยวเนื่องกับ การวางไว คือการ เตรียมตัวตายหรือตายก่อนตายของผู้ก่อตั้ง ชั้นใด โครงการที่ สวนจันทร์ สร้างบ้านสวนจันทร์สร้างเรือนแรมรอน ของนายตะวันนั้นมันก็คือสิ่งเดียวกัน ก็คือเป็นการเตรียมตัวตาย หรือเป็นการตายก่อนตาย เอาไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งถ้ามันจะมาเกี่ยวเนื่องกับคำว่าคน คนคนนั้นก็ไม่ใช่ นายตะวันซึ่งเป็นผู้ก่อสร้างเอง แต่ กลับหมายถึงคน อันจิตใจของนายตะวันผูกพัน รัก ปานประหนึ่งว่า เป็นดวงตาดวงใจของนายตะวันเอง ซึ่ง ก็คือผู้เป็นเจ้าของชื่อบ้าน คือจันทร์ ผู้อยู่แดนไกล ซึ่งพลัดพรากจากนายตะวันไปอยู่กันคนละฟากฟ้า และก็ เป็น บุคคลที่นายตะวัน ได้ยก ที่ดินแปลงนี้ เอาไว้ให้โดยนิตินัย คือโดยพฤตินัยนั้นก็เป็นของนายตะวันอยู่แล้ว เพราะ ได้มาจาก ทรัพย์สินของ ปู่โปรย บิดาของนายตะวัน ขณะที่ซื้อ ก็เป็นชื่อของนายตะวันเป็น คนแรก จันเองเป็นคนดี เป็นคนที่มีจิตใจ งดงาม ในวันที่ซื้อก็ยัง ได้พูดว่าไม่ต้องใส่ชื่อจันก็ได้ แต่ตอนนั้นเป็นการซื้อภายหลังจากที่ได้ไปประกอบพิธี ทางภาค อีสานบ้านเราเรียกว่าไปผูกแขน คือไปไหว้บรรพบุรุษไปเสียผี ให้แก่ปู่ย่าตายาย มาแล้ว ก็คือ เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามทำนองครองธรรมแล้ว นายตะวันก็จึงเป็นคน ยัดเยียดขอร้อง ให้ จัน ยอมรับแล้วเอาชื่อตัวเอง เข้าเป็นเจ้าของ ที่ดินแปลงนี้ตั้งแต่ วันแรกซื้อ แต่ด้วยมโนธรรมสำนึกของจัน ก็รู้อยู่ว่า มันเป็นของ พี่ตะวันโดยพฤตินัย แต่เมื่อ ครอบครัวไปไม่รอด เราก็มาคุยกัน โดย พี่ตะวัน เป็นคนปรารภเองว่าถ้า บางทีหากจัน ได้ไปมีอนาคตใหม่ ก็น่าจะดีกว่าจมปลักดักดานอยู่กับพี่ ที่ ท่าทางว่าน่าจะไปไม่รอด เพราะจริงๆก็คือ ปรับตัวเข้ากับทางโลกไม่ได้ ทำธุรกิจ ก็ไม่สามารถที่จะร่วมมือกับข้าราชการทุจริต หรือร่วมมือกับนักธุรกิจ ที่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นได้ อย่างนี้ก็จึง ยากที่จะไปรอด ก็เลย พูดกับจันว่า ถ้าจันเห็น ช่องทางใด จะ ดีมีอนาคตกว่า หากตัดสินใจจะไปพี่ก็ไม่ว่า พี่ไม่มี อะไรให้ นอกจาก ทรัพย์สินคือที่ดินแปลงเล็กๆนี้ ซึ่งมีชื่อของจันอยู่ร่วมกันแล้ว เพียงแปลงเดียวให้ถือเสมือนว่าเป็นสร้อยคอเส้นเล็กๆเพียงเส้นเดียวในทั้งชีวิตที่ พี่ตะวันมอบให้ ส่วน ทรัพย์สินอื่น ไม่ว่าจะเป็น บ้านคลองพระอุดมร้อยตารางวาหรือว่า ห้าสิบตารางวาที่อยู่ติดกันกับสวนจันทร์นี้ พี่ขอเก็บไว้ <laughs> ไม่ใช่ว่า จะเอาไว้สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ แต่พี่จะเอาไว้สะสางหนี้สินที่ มีอยู่ร่วมล้านนี้ ให้มันหมดสิ้นไป หลังจากนั้นความตั้งใจของพี่ ก็คือจะขออยู่เป็นโสด เป็นอิสระชนคนที่ไม่ครอบครองใครไม่ให้ใครครอบครอง ไม่เป็นเจ้าของใครไม่ใครเป็นเจ้าของ ซึ่งในภายหลังก็เป็นที่มาของ วิถีชีวิต คนแรมรอนเดินทางทั่วไทย ไปมาทุกจังหวัดทุกอำเภอจวนเจียนจะครบทุกตำบลนั่นเอง ครับสำหรับคลิปนี้ เล่าปรารภให้ฟังว่า โครงการสร้างบ้านคนเดียวนั้น มันหมายถึง เป็นการสร้างโดยคนคนเดียวจริงๆอย่างไร และในอีกชื่อหนึ่งว่า สร้างบ้านโดยไม่มีคนสร้างนั้นมันเป็นอย่างไร และยังเผลอถลายเล่าไปถึงที่มาที่ไป เพราะ ถ้าจะคิดถึง คน ที่ยังมีอยู่ ในวาระจิตหรือขณะจิตของนายตะวัน ที่สร้างบ้านนั้น ย่อมไม่ใช่ตัวตนของ ตัวเอง แต่ย่อมจะหมายถึงจันทร์ อันเป็นสุดที่รัก ผู้เป็นเจ้าของชื่อสวนจันทร์และเป็นเจ้าของที่แท้จริงโดยนิตินัย สวนจันทร์นี้นั่นเองก็ เล่าไว้ให้ ฟังกันอีกคลิปหนึ่งครับ